เวลาที่เราพูดถึงคำว่าการวัดในแง่ของการวัดผลประสบการณ์หรือการวัดผล Product เนี่ย มันจะมีคำคล้ายๆกันอยู่ 3 คำ คือคำว่า measure metrics แล้วก็ analytics นะครับ แปลเป็นไทยว่าการวัดเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันมีความหมายที่แตกต่างกันอยู่ EP นี้เลยจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่อง 3 คำนี้ครับว่ามันแตกต่างยังไง และทำไมเราถึงต้องพยายามทำความเข้าใจว่า 3 คำนี้มันแตกต่างกัน เพราะมันจะส่งผลต่อการเลือกวิธีการในการวัดผลประสบการณ์การใช้งานของ User เราได้มากครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับEP นี้ก็กลับมาเรื่องการวัดผลกันใหม่นะครับ หลังจากที่โดดไปคุยเรื่องการเลือกตั้งนิดๆหน่อยๆนะฮะ มี 3 คำที่อยากจะพูดถึงครับ คือคำว่า measures metrics แล้วก็ analytics นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ย reference มาจากคุณเจอร์สปูนะครับ คือเคยไปฟังที่เขามีทอล์กเกี่ยวกับเรื่องการวัดพวกนี้มา แล้วก็มันมี point ที่น่าสนใจดีก็เลยอยากจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคุณเจอร์สปูเนี่ยมาถ่ายทอดเพิ่มเติมในพอดแคสต์นะ คือเวลาที่เราพูดถึงคำว่าวัดเนี่ยเนาะวัดผลวัดที่ไม่ใช่ temple ที่แปลว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะวัดคือการวัดผลเนี่ยเนาะ ภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า measures นะ measure ก็แปลว่าวัดใช่ไหม metrics ที่เราพูดกันมาหลายตอนแล้ว UX metrics นะการเลือก metrics ตัววัดตัวชี้วัดก็แปลว่าวัดเหมือนกัน แล้วก็มีคำว่า analytics ซึ่งมักจะได้ยินถ้าใครทำเกี่ยวกับสาย data หรือใครมีเว็บไซต์ที่ไปติดตัวที่ชื่อว่า Google Analytics ใช่ไหมครับ มันก็คือแบบตัวที่เพื่อใช้ในการวัดผลการใช้งานการเข้าสู่เว็บไซต์ของ user ของเราอะไรเงี้ยนะครับ ฟังดูมันคล้ายๆกันหมดเลยเนาะแต่จริงๆแล้วมีความแตกต่างกันอยู่นะความแตกต่างมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็เล่าถึงตัวแรกก่อนแล้วกัน measures นะ M E A S U R E นะ measure หรือถ้าเป็นพหูพจน์ก็เป็น measures เติม s เข้าไปนะครับ measures คือความหมายของมันนะคือคุณลักษณะอะไรก็ได้ที่เราสามารถสังเกตมันได้ รับรู้มันได้ แล้วก็นับมันได้นะครับ ก็คือการเลือกว่าเราจะไปวัด หรือไปนับที่อะไรนะครับ สังเกตอย่างนี้ว่าผมใช้คำว่า รับรู้ได้เนาะ รับรู้ได้เพราะอะไร เพราะว่า หลักๆเนี่ยถ้าเราจะนับอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้อง รับรู้ได้เนาะเช่นอ่ะมีคนเดินผ่านหน้าบ้านเรากี่คนเนี่ยอ่ะเรารับรู้ได้เรามองเห็นใช่ไหมหรือบางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นแต่เรารับรู้ได้ เช่น เอ๊ะ วันนี้มีเสียงกบร้องกี่ครั้งเนี่ยเสียงกบร้องอบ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 เนาะเรามองมันไม่เห็นแต่เรารับรู้ได้ด้วยประสาทหูใช่ไหมได้ยินเสียงมันนะครับอะไรก็ได้ที่เรารับรู้ได้เนาะหรือภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า observable เนาะสังเกตการสังเกตเห็นได้นะแต่มันไม่ใช่สังเกตเห็นใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกถึงจะมองไม่เห็นรับรู้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับดังนั้นภาษาไทย observable เนี่ย มันจะแปลว่าสังเกตรับรู้ได้เหรอ เออ ช่างภาษามันแล้วกันนะครับ มันอาจจะแปลกๆนิดนึง แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือรับรู้ได้แล้วกันนะ อะไรที่เรารับรู้ได้แล้วนับมันได้อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกเนาะ การนับเสียงกบร้อง นับจำนวนคนเดินผ่านหน้าบ้านใช่ไหมพวกนี้คืออะไรก็ตามที่เราสังเกตเห็นได้ เรานับมันได้เนาะ ก็คือถือว่าเป็น measures หมด หรืออย่างถ้ากลับมามองที่คนนะเนาะ สมมติเพื่อนเราอะมีบางคนที่มันชอบพูดคำหยาบจัง เราอาจจะไปนับนะว่าวันเนี้ยมันพูดคำหยาบกี่ครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมาพอดเป็นกราฟได้ เฮ้ยวันนี้ไอ้ต้อมมันพูดคำหยาบ 30 ครั้งว่ะ เมื่อวานมันพูด 27 ครั้ง อะไรทำนองเนี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้คือรากฐานเนอะอะไรก็ตามที่เราสังเกตเห็นได้ และนับมันได้ มันก็จะกลายเป็น measures ทันที measures คืออะไรก็ได้ในโลกอะเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยเราควรจะไปนับมันใช่ป่ะ บางอย่างอาจจะนับไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เราอาจจะนับเล่นเป็นงานอดิเรกเนาะ เช่น บางคนนับก้าวที่เดินแต่ละวันใช่ไหมบางคนที่เป็นโรคที่เขาเรียก OCD นะ Obsessive Compulsive Disorder ใช่ไหมชอบทำอะไรย้ำคิดย้ำทำหรือมีอะไรทำอะไรทุกอย่างต้องเป๊ะตลอดเนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีความนับว่าน้ำจะต้องหยดออกจากก๊อกไม่เกินกี่หยดอะไรเงี้ย หรือว่าบนโต๊ะต้องมีของห้ามเกินกี่ชิ้นอะไรเงี้ยเนาะ พวกนี้นับได้วัดได้แต่สำหรับคนส่วนมาก พวกนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีประโยชน์เท่าไหร่ หรือว่านับไปทำไมนะครับ ทีนี้การที่ไปนับได้วัดผลได้เนี่ยมันก็ช่วยเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับ user ได้เนาะเช่น user มีการทำอะไรบางอย่าง หรือ user รู้สึกอะไรบางอย่าง มากขึ้นหรือน้อยลงเนาะ user เข้าระบบเราบ่อยขึ้น user ไม่ได้เข้าระบบเราเท่าไหร่ user บ่นลงโซเชียลมีเดียมากหรือน้อยอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ทุกอย่างสามารถเป็น measure ได้หมด ทีนี้คำต่อมาเนาะที่อยากจะพูดถึงคือคำว่า metrics นะครับ metrics นะ metrics นะครับเป็นคำที่ออกเสียงคล้ายๆกับ Matrix ที่เป็นหนังนะครับ จริงๆมันอ่านออกเสียงต่างกันนิดเดียวมาก ผมก็แทบจะไม่รู้เนี่ย ผมไปเปิด dict ดูมานะครับไอ้ UX metrics ของเราอันนี้ metrics นะครับ หนังคือ Matrix Matrix อันนั้นมันสะกดคือ Matrix Matrix มันต่างกับตัว E กับตัว A เนาะแต่ช่างมันอันนั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์หลัก Metrics ที่เราพูดถึงตอนนี้ METRIC definition ที่คุณเจอร์สบูเขาบอกไว้ เขาบอกว่า metrics ในแง่ UX นะสิ่งที่เราวัดในแง่ UX เนี่ย มันคือ measure ที่เรา track ไปเรื่อยๆ ตามเวลาได้ ก็คือการที่ไม่ได้วัดหรือนับเฉยๆนะครับ แต่ต้องมีการสนใจเรื่องเวลาด้วย คุ้นไหมฮะสองตอนที่แล้วนะพูดถึงเรื่องไอ้ actionable metrics versus vanity metrics ใช่ไหมอย่าไปวัดผลอะไรก็ได้ที่มันเป็นค่าไปเรื่อยๆ ตลอดกาลเนาะแต่พยายามวัดเป็นช่วงเวลา เช่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงตอน1เดือนเนี่ยมี user ทำนั่นทำนี่มากขึ้นน้อยลงหรือเปล่านะครับไอ้ที่เราพูดมาไอ้ vanity metrics ที่พูดถึงใน EP ก่อนหน้าตอนนั้นนะครับ มันคือสิ่งที่เราวัดหรือนับไปเรื่อยๆเนาะตามเวลา แต่ว่า vanity metrics ไม่มีวันลดลงเนาะมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันเป็น accumulated นะครับ เช่นจำนวนคนที่ดาวน์โหลดแอปเรา ช่วงไหนไม่รู้ไม่ได้สนใจช่วง สนใจตั้งแต่แอปเริ่มเปิดตัวยันถึงทุกวันนี้เนาะ ตามช่วงเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วน actionable metrics จะเริ่มบอกว่าอย่าไปวัดเป็น accumulated หรือว่าบวกเข้าไปเรื่อยๆ ตลอดกาลเพราะมันจะไม่บอกเราใช่ไหมว่า ตอนนี้ product เราช่วงนี้ทำดีขึ้นหรือทำแย่ลงดังนั้น keyword หลักๆ จะทำให้ vanity metric กลายเป็น actionable metrics คือการที่มีช่วงเวลากำหนดเข้าไปใช่ไหมเช่น ต่อเดือนต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับ product เรา product เรามันเป็นประเภทที่ user ส่วนมากเปิดใช้งานบ่อยแค่ไหนนะครับช่วงเวลาก็ควรจะเป็นประมาณนั้น ดังนั้นความแตกต่างระหว่าง measures กับ metrics คือ measure คือนับนับไปเถอะอะไรก็ได้ที่มันนับได้เนาะ metrics คือการเอาสิ่งที่นับได้เนี่ยมา plot ตามเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำให้เป็น actionable metric คืออย่าพลอตตามเวลาไปเรื่อยๆอย่างเดียวพลอตตามเวลาเป็นช่วงๆ เช่น เดือนนี้มีคนจุดๆๆกี่ครั้งแค่ไหนยังไงนะครับ เทียบกับเดือนที่แล้วล่ะ เทียบกับ 2 เดือนก่อนหน้าล่ะ เทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้วล่ะ มันจะได้มีการเปรียบเทียบ performance ได้นะว่า ช่วงเวลานี้ช่วงเวลานั้นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้คำสุดท้ายเนาะคือคำว่า analytics นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นคำที่มักจะได้ยินจาก Google Analytics นะหรือ tool ที่ใช้ในการวัดที่เราไปติดตั้งตามเว็บไซต์เนาะแล้วมันก็จะวัดค่าต่างๆนานาเกี่ยวกับ user ของเราได้ เช่นจำนวน user ที่เข้าเว็บไซต์เราเป็นไงจำนวนคลิกที่คนส่วนมากกดเป็นยังไงจำนวน user กี่เปอร์เซ็นต์ที่กดมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วกด check out หรือกดซื้อของอะไรเงี้ยนะครับวัด behavior ของ user บนเว็บไซต์ได้นะครับ Analytics เนี่ย ก็เหมือนกับ Metrics ที่เมื่อกี้พูดเนาะแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ความแตกต่างคือ Analytics เนี่ยมันเป็น tools อัตโนมัติ หรือคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ช่วยนั่งวัดนั่งนับให้เรานะฮะ ดังนั้นจะสังเกตเห็นเนาะ Metrics กับ Analytics ไม่เหมือนกันเนาะ Metrics คืออ่ะมีการวัดต่อช่วงเวลาแล้ว วัดอะไรก็ไม่รู้นับอะไรก็ไม่รู้ แต่ Analytics ต้องเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์วัดหรือนับเท่านั้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันมักจะสับสนที่คนทำผิดกันบ่อยๆเนี่ยคือคนชอบคิดว่าถ้าเราจะวัดผลหรือนับอะไรเกี่ยวกับ user เนี่ย ต้องวัดหรือนับด้วย Analytics เท่านั้น หรือพูดง่ายๆคือว่า ต้องไปดูค่าที่ Google มันนับให้เราอะหรือ tools ในการทำ Analytics ต่างๆนานาเนาะมันนับให้เราได้เท่านั้น นี่ถึงจะเป็นสิ่งที่เราใช้ในการวัดผลได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราไปนั่งนับเองนะว่าวันหนึ่ง user มีเข้าเว็บเรากี่ครั้งเนี่ยไม่มีใครไปนั่งว่างไปนั่งนับขนาดนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นมันต้องให้คอมพิวเตอร์ช่วย automate หรือทำโดยอัตโนมัติให้เรานะครับ ซึ่งมันไม่ได้ผิด Analytics เนี่ยเป็นวิธีการเป็น standard มาตรฐานเนาะที่ใครๆก็ใช้กันเวลาที่เราสร้าง digital product ขึ้นมาสักตัวหนึ่งใช่ไหมสร้างเว็บไซต์สร้างแอป อยากจะวัดผลว่าคนใช้เยอะใช้น้อยคนใช้อะไร ก็ต้องใช้ Analytics สิติดตั้งเข้าไปเราจะได้รู้ว่ามีการใช้ยังไงบ้างช่วงไหนเยอะช่วงไหนน้อยเนาะ แต่ปัญหาที่มันมักจะเกิดคือ Analytics ไม่ได้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของประสบการณ์ของ Product เราเสมอไป หรือหลาย ๆ ครั้งใช้ในการสะท้อนถึงประสบการณ์แทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ บางคนอาจจะตั้งคำถามในใจแล้วฮะ ไม่ได้ได้ไง ก็เราทำให้ Product เราดีขึ้น มันก็ต้องเห็นภาพในแง่ Analytics อยู่แล้วสิ เช่น User ก็ต้องใช้มากขึ้น ปริมาณคนกดออกก็ต้องน้อยลงใช่ไหม หรือเราต้องมี User มากขึ้นแน่ๆ ก็เราแก้แอปเราให้ดีขึ้นแล้วไงนะครับ ถ้าลองวิเคราะห์ดูเนาะ อย่างการที่เราไปพัฒนาให้ระบบเรา usable ขึ้นนะ ใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ได้แปลว่ายอด user จะเยอะขึ้นเสมอไป จะเยอะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ระบบปัจจุบันคนกดออกหรือเลิกใช้เพราะปัญหา usability หรือปัญหาที่เกิดมาจากการใช้ยากจริงไหม สมมุติว่ามีคน100คนใช้ระบบเรานะเข้าระบบมาต้องการจะมาลงทะเบียน แต่โอ้โห flow การลงทะเบียนเนี่ยใช้ยากมากเลยโคตรยากงงไปหมดเลยเนี่ยเหลือคนที่กดเข้าไปลงทะเบียนจริง30คนเนาะสมมติเราปรับปรุงให้ UX เราดีขึ้นเนี่ยหรือใช้งานได้โคตรง่ายเลยโหเข้าใจง่ายจริง สุดท้ายแล้ว maximum user ที่เป็นไปได้ก็คือ100คนเนาะ100คนเท่านั้นที่จะเข้ามาใช้ หรือถ้าสมมติระบบเรามันดีอยู่แล้ว เราไปพัฒนา usability ให้มันดีขึ้นน่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าคนมันจะเพิ่มเป็น200คนได้นะมันก็จะหยุด cap ที่100นึงเนี่ย จุดหลักๆคือเราเข้าใจหรือยังมากกว่าว่า ที่คนเขาไม่ใช้หรือคนเขาใช้อยู่แค่เนี้ยมันเกิดจากปัญหาด้าน UX อะไรจริงๆหรือเปล่าเนาะหรือปัญหาด้านพวก useful usable พวกนี้จริงหรือเปล่านะครับจุดแรกเนาะ จุดที่2เนี่ยคือการที่เราพัฒนาประสบการณ์หรือ UX เนี่ยของ Product เราให้มันดีขึ้นเนี่ย วัตถุประสงค์หลักๆของเราเนี่ย core หลักๆของการสร้าง Product เนอะหรือพัฒนาปรับปรุงเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เนี่ยของ Product เราเนี่ยคืออะไรจำได้ไหมฮะ ก็คือการแก้ปัญหาให้คนเนาะหรือทำให้ชีวิตคนมันดีขึ้น ทีนี้สมมติว่า Product เรามันแก้ปัญหาให้คนดีจริงๆ หรือชีวิตเขาดีจริงๆเนี่ย คำถามคือเราจะ measure หรือวัดการที่คนชีวิตดีขึ้นเนี่ยจากไหนได้บ้าง จากยอดคนใช้มากขึ้นได้ไหม ก็อาจจะได้เนาะ แต่ไม่เสมอไป เช่นมันอาจจะเป็นว่าเฮ้ย flow เราสมัครง่ายมากเลย แต่ค่าสมัครเรามันดันแพงมาก มันก็เลยทำให้คนกดเข้ามาเฮ้ยจะสมัครแล้วเฮ้ยค่าสมาชิกเดือนละ900บาทเลยวะเจ้าคู่แข่งมันแค่300บาทเอง คนก็เลยกดไปใช้คู่แข่งแทน สุดท้ายยอดของการเข้ามาใช้งานก็อาจจะไม่ได้เยอะกว่าเดิม คนมาแล้วมาตายที่หน้าหนึ่งบนเว็บไซต์เหมือนเดิมเนาะคนไม่ได้ไปต่อยอดไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ประสบการณ์มันดีนะมันง่ายขึ้นเยอะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือ case study ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือทาง NN Group เขาเคยไปทำ research ผมเคยอ่านเจอเขาบอกว่าเวลาที่คนเรากดเข้าไปอ่านบทความในเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะ คนกดเข้าไปอ่านจาก Google เนาะ search บางอย่างใน Google แล้วกดเข้าไปในเว็บไซต์นี้ เทียบกับการไปอ่านบทความเดียวกันเนี่ย แต่มาจากทางโซเชียลมีเดียเนี่ยพฤติกรรมไม่เหมือนกัน การที่คนเข้าจาก Google เนี่ยเขาต้องการหาข้อมูลบางอย่างเนาะไปพิมพ์หาคำถาม เพื่อจะตอบใน Google เขามี intention อยู่ในใจว่าอยากทำความเข้าใจเรื่องนี้มากๆ แต่โซเชียลมีเดียเขาอาจจะแค่ไถฟีด Facebook เนาะแล้วข่าวมันขึ้นมาเออน่าสนใจจัง ดังนั้น Data ที่มันจะได้เนี่ยคือคนที่เข้าผ่าน Facebook ผ่านโซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ยเขามักจะกดเข้าไปอ่าน อ่านหน้าเนี้ยจบปุ๊บเขาก็ปิดเว็บนี้เลยนะครับกลับไปที่โซเชียลมีเดียเหมือนเดิม ดังนั้น การที่คนเราเข้าเว็บไซต์ไปแค่หน้าเดียวเนาะแล้วไม่ไปต่อ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า bounce rate เนาะ ก็คือยอดของการที่ user เข้ามาแล้วไม่ไปหน้าอื่นต่อ ทีเนี้ยการที่ user เข้ามาอ่านแค่หน้าเดียวเยอะมากเนี่ยสมมติ bounce rate มันขึ้นไปถึง 90%เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าประสบการณ์เขาแย่นะเขาอาจจะเอ้ยอ่านดีจังเลยนะครับ เออบทความเว็บนี้ดีจังอ่านง่ายจัง แต่เขาไม่รู้จะไปหน้าอื่นทำไมไง เพราะสิ่งเขาสนใจคือไอ้ข่าวเนี่ยที่มันบังเอิญขึ้นมาบนหน้าฟีด Facebook เขาเนาะเขาก็ปิดหน้าจอนี้ไป แต่ Data bounce rate ขึ้นมา 90%เนี่ยคนสาย Marketing หรือคนสาย Data บางคนอาจจะเห็นแล้วตกใจ เฮ้ย bounce rate สูงมากเลย แปลว่าระบบมีปัญหาด้าน UX อันนี้เป็นการรีบด่วนสรุปเนาะว่ามีปัญหา UX มันอาจจะไม่ได้มีก็ได้นะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยมันมีบางคนไปคิดเยอะไปอีกนะครับคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ bounce rate มันลดลง วิธีการแก้ของเว็บไซต์ข่าวหรือ article บางที่เนี่ยก็คือการซอยข่าวเป็นหลาย ๆ หน้า คือแทนที่จะอ่านหน้าแรกจบในหน้าเดียวไม่เอานะครับ ให้อ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วให้กด next เป็น second page third page เนี่ย พอคนกดไปหน้าต่อไปเพื่ออ่านต่อ bounce rate มันจะได้ต่ำลง แต่การที่ bounce rate มันต่ำลงเนี่ย พอจินตนาการออกไหมครับ ประสบการณ์มันแย่ลงเนอะแบบข่าวไม่ยาวเลยยาวแค่แบบ500ตัวอักษร1,000ตัวอักษรทำไมต้องมานั่งกดอ่าน 3 หน้า เสียเวลา user มากขึ้น user มีโอกาสด่าสูงมากขึ้น มันเคยเป็น pattern ช่วงหนึ่งประมาณ 5 ปี 7 ปีที่แล้วเลยประมาณนี้ครับ ที่มันจะมีเว็บไซต์พวก article ที่ชอบซอยเป็นหน้าๆเนาะ แล้วคนด่ากันละนาว คนเกลียดเว็บไซต์เหล่านี้มาก ทุกวันนี้ไอ้พวกเว็บไซต์แบบนั้นก็เลยค่อนข้างลดน้อยลงเยอะเนาะผมไม่ค่อยได้เห็นบนฟีดผมละเว็บพวก article เอยข่าวเอยต่างๆนะที่ซอยข่าวเดียวออกเป็นหลายๆหน้าเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่พยายามเพิ่มยอดแต่ไม่ได้แปลว่าเพิ่มประสบการณ์ เพราะยอดที่เกิดจาก Analytics ไม่ได้เท่ากับประสบการณ์ที่ดีขึ้นจริง ๆ เสมอไปนะครับ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ keep in mind เลยนะมันเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดกันเยอะมาก และทำให้คิดว่าเราต้องไปเพิ่มยอด Analytics เท่านั้น ต้องดูที่ Analytics เท่านั้นจะแปลว่าประสบการณ์ดีนะครับ ดังนั้นทีม UX หลายที่เนี่ยก็เลยมักจะโดนวางโจทย์เป็นยอดจาก Analytics เป็นหลัก เช่น เอ้ย UX เราต้องพัฒนาระบบเราให้ user ถึง 2 ล้านคนให้ได้ภายในปีนี้ เฮ้ย 2 ล้านคน เดี๋ยวก่อนนะ 2 ล้านคนภายในปีนี้ 1 มันเป็น vanity metrics นะ 2 ถึง 2 ล้านคนเป็นงานของทีม UX จริง ๆ หรือเปล่า เพราะทีม UX ทำอะไรก็อ่ะโฟกัสเพียงการทำให้ flow เข้าใจได้ง่ายแล้วไปทำ user research ทำความเข้าใจ need user อะไรเงี้ยหรือแก้ปัญหาของระบบปัจจุบันที่มันมีอะไรพวกนี้เนาะทำไปเท่าไหร่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้แปลว่า UX จะถึง 2 ล้านคนจริงๆเนาะเพราะดีไม่ดีนะ ปัญหาหลักคือของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่โจทย์ของทีม UX ก็ได้ เพราะว่าระบบเรามันอาจจะใช้งานง่ายดีอยู่แล้ว แต่ปัญหามันอาจจะเป็นทีม Marketing ก็ได้ เช่น คนที่เขาเป็น potential user คนที่เขาอยากจะใช้ product แบบนี้จริงๆอ่ะเขาไม่รู้จักว่ามี product แบบนี้อยู่ในตลาด เพราะทีม Marketing อาจจะทำโฆษณาทำสื่อได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยนะครับดังนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประสบการณ์การใช้งานก็เป็นไปได้นะครับ การวัดด้วย Analytics แล้วใช้ Analytics เป็นตัวชี้วัดกับทีม UX เลยเป็นสิ่งที่แอบไม่ค่อยดีและอันตรายนะครับ ผมมีตัวอย่างที่ผมชอบนึกถึงอยู่เสมอเวลาที่คนพยายามจะไปใช้ Analytics วัดประสบการณ์ หรือสิ่งที่คนเขารู้สึกหรือประสบมาเนาะคือประสบการณ์ของคนเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาคนไปใช้ Product หรือคนรู้สึกอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีสิ่งที่อยู่ข้างนอกเนาะคือสิ่งที่เขาทำนะ behavior ใช่ไหมกับสิ่งที่อยู่ข้างใน เขาอาจจะไม่ได้แสดง behavior ออกมาข้างนอก แต่เขาข้างในเขาเกลียดชังเรามากเลยก็เป็นไปได้ใช่ไหม การที่เราไปวัด Analytics เนี่ย Analytics มันคือการวัด behavior หรือพฤติกรรมของคนเป็นหลักนะว่าคนมีการทำอะไรบ้าง เช่น กดปุ่มนั้นไหม เข้าหน้านี้ไหมเข้าหน้านี้อยู่นานเกินกี่นาทีไหมพวกนี้คือ behavior หมดเนาะแต่ behavior ไม่ใช่สิ่งที่สื่อถึงความรู้สึกจริงๆ ข้างในของเขา 100%ใช่ไหมนึกถึงแบบสมมติว่าเรามีแฟนเนาะแล้วแฟนเราเนี่ยอยู่ดีๆ ก็ทำหน้าบึ้งหน้าบูดขึ้นมา แล้วก็ไม่ค่อยยอมคุยกับเราเลยแบบหลีกหน้าเราตลอด อันนี้มันก็เหมือนกับการที่แฟนเราเป็น user ใช่ไหมเราเป็น product เขาใช้งาน product แล้วเขาเจอปัญหาอะไรบางอย่าง เขาเลยเกิดความไม่พอใจบางอย่างเนอะอาจจะงอนเราภายในเงี้ยทีเนี้ยเราก็เลยลองหลายกระบวนท่าใช่ไหมเพื่อทำให้เขาพึงพอใจเรามากขึ้นเนาะอาจจะลองซื้อดอกไม้ให้บ้างเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเราบ้างเช่น โทรหาเขาบ่อยขึ้น หรือว่ากลับบ้านให้เร็วขึ้น หรือว่าเล่นเกมให้น้อยลงเวลาที่เขาบ่นอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็อยากรู้ว่าในสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันทำให้ประสบการณ์ของเขาดีขึ้นไหม หรือเขาพึงพอใจกับเรามากขึ้นไหม การที่เรา ใช้ Analytics ในการ ดูว่าเขาดีขึ้นไหมเนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราไม่ได้ไปคุยกับแฟนตรงๆนะ แต่เป็นการที่เราไปนั่ง observe ค่าบางอย่างที่ตัวเรามองเห็นได้เนาะ observable เช่นอาจจะไปดูว่า เฮ้ยเขายิ้มมุมปากมากขึ้นว่ะ เฮ้ยวันนี้ตาเขาเบิกโพร่งเป็นประกายมากขึ้นว่ะ เฮ้ยวันนี้เขาสะบัดหน้าหนีจากเราน้อยลงว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะวัดว่าเมื่อวานเขามีการยิ้มมุมปาก 8 ครั้ง พอวันนี้เราลองซื้อของขวัญให้เขา เขายิ้มมุมปากเพิ่มเป็น 14 ครั้ง แปลว่าเขา happy มากขึ้นแน่ๆ จริงหรือเปล่า นี่คือการมองแค่ behavior เนาะซึ่งมันอาจจะถูกก็ได้แต่มันไม่เสมอไปเนาะ และมันมีโอกาสผิดก็ได้สมมติบางทีแฟนยิ้มออกมา แต่ยิ้มเขามันเป็นยิ้มแบบ พญามัจจุราชอาฆาตพยาบาทคือยิ้มแบบแกไม่เข้าใจฉันเลยโว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไปวัดแค่คำว่ายิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียวเนี่ยหรือว่าวัดแค่การหรี่ตา หรือวัดแค่การคิ้วขมวดอุ้ยคิ้วขมวดน้อยลงแล้วเขาคิ้วขมวดน้อยลง มันอาจจะไม่ได้เกิดจากดอกกุหลาบที่เราซื้อให้เขาก็ได้ แต่เขาอาจจะเกิดจากความที่แบบเบื่อและเซ็งแล้วไม่อยากคุยกับแกและรำคาญก็เป็นไปได้ใช่ไหมมันมีการต้องตีความเกิดขึ้นนะถ้ามองแค่ behavior อย่างเดียว วิธีที่จะดีที่สุดที่เราทำให้เราเข้าใจเนาะหรือวัดผลได้ถูกต้องที่สุดก็คือการคุยกับ user ตรงๆใช่ไหม เช่น คุยกับ user หรือดูจาก feedback ที่ user เขาพูดแล้วพล่ามใส่เรามาบางคนเขารำคาญมากเนาะ เขาพิมพ์ด่ามาในฟอร์ม feedback ถ้าเรามี set up form feedback ในแอปหรือเว็บของเราไว้เงี้ยมีคำบ่นคำด่าเข้ามาเงี้ยอาจจะดูจากตรงนั้นประกอบก็ได้นะครับ คือคุณเจอร์สปูเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ในการวัดผลพวกนี้เนาะอาจจะใช้การ sampling user ของเรานะครับ ใช้คนเนี่ยแหละเป็นตัววัดนะครับ ก็คือการ sample กลุ่ม target user เนาะที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาเหล่านี้หรือใช้ product เหล่านี้เนี่ยอาจจะลองโทรไปคุยหรือว่าหาวิธีไป quick survey แล้วไปฟังเขาว่ารู้สึกยังไงนะครับหรือวิเคราะห์จาก feedback form ก็ได้ที่คนส่งเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อวิเคราะห์ว่ามันมีสัญญาณที่บอกเป็น negative หรือ positive ไหม ถ้าไปคุยกับ user user ส่วนมากก็ยังบ่นด่าอยู่เงี้ยแล้วก็จะมองว่าสมมติเรา sample เดือนละ 20 คน ใน 20 คนเนี่ย 14 คนบ่นเรื่องนี้นะ พอเราพยายามพัฒนา product ไปเรื่อย เดือนต่อมาคนบ่นเหลือ 12 คนละ เดือนต่อมาเหลือ 5 คนเนี่ย อันเนี้ยก็สามารถใช้เป็น Data ที่เอามาแทนการใช้แค่ Analytics ได้นะครับ และมันก็จะเป็นการที่เรา make sure ว่าเราเข้าใจถึงเบื้องลึกของ user หรือฟังจาก user จริงๆว่าประสบการณ์การใช้งานมันเป็นยังไงนะฮะ โดยที่เราไม่รีบตีความไปจากสิ่งที่เห็นจากแค่ Analytics อย่างเดียว เพราะมันมีโอกาสตีความผิดได้เยอะมากนะ หรือเราอาจจะ ใช้หลากหลาย Metrics ตรงนี้ Metrics ที่เกิดจาก Analytics ด้วย และ Metrics ที่เกิดจากการไปสุ่มคุยกับ User ด้วยมาประกอบกันก็ได้นะครับ แต่พึงระวังไว้ว่าอย่าใช้แค่ Analytics อย่างเดียวนะ ก็สรุป EP นี้เนาะ3อย่าง measure metrics analytics นะ measure คือวัดได้นับได้นับอะไรดี Metrics คือนับแล้วนับไปเรื่อยๆเนาะตลอดช่วงเวลา Analytics คือไอการนับเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้ tools automatic บางอย่างไปนับให้เรา ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดคือมันนับได้แค่สิ่งที่มันจับได้จาก behavior ของ user นะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายใน user จริงๆก็ได้ user ที่ใช้เราบ่อยอาจจะไม่ได้แปลว่าเขามีประสบการณ์ที่ดี หรือเขาไม่ได้ขมขื่นข้างในเขาจะสาปแช่งเราทุกวันก็ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มี tools หรือ product อื่นที่ใช้แทนได้ไงเลยจำเป็นต้องใช้เนาะอย่างเช่น ระบบภายในบริษัทใช่ไหมระบบ HR เงี้ยพนักงานคนใช้สาปแช่งสาปส่งมากโอ้โหใช้ยากจังเลยลางานทีก็ยากนู่นนั่นนี่ แต่พนักงานไม่มีที่อื่นในการใช้ได้เนาะ เราไปติดตั้ง Analytics ก็ดูว่าเนี่ยพนักงาน 98%ใช้ระบบเราแปลว่าระบบมันดีอยู่ experience ดี สรุปแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องไปคุยกับพนักงานประกอบด้วยนะครับ ลอง sampling จำนวนพนักงานบางส่วนเนาะแล้วลองไปคุยดูนะครับว่าเป็นยังไง มีพนักงานกี่เปอร์เซ็นต์ที่เจอปัญหาการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์จากสิ่งที่พนักงานพูดออกมาเอาไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนหลาย ๆ ที่อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ย sampling แค่คนเหล่านี้มันจะเพียงพอหรอวะ อย่างน้อยการ sampling ในสิ่งที่มาจากใจของคนจริงๆ ความรู้สึกภายในของเขาจริงๆอ่ะมันก็ถูกต้องตรงกว่าสิ่งที่เขาทำข้างนอกผิวเผินเนาะเราก็คงไม่ได้ไปนั่งนับแค่รอยยิ้มหรือการกระพริบตาหรือการขมวดคิ้วของแฟนเรา เพื่อเดาใจว่าตอนนี้เรากำลังสร้างประสบการณ์ที่ดีมากกว่าเดิมให้แฟนเราจริงไหมครับ ก็ถ้าใครมีคำถามนะครับ ทิ้งไว้ในช่องทางที่คุณฟังได้ หรือถ้ามี feedback อะไรก็ใช้ลิงก์ไปยัง feedback form เพื่อกรอกแล้วก็ให้ feedback กับทางผมได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ